ถูกกว่ามอไซค์จัดเลยค่ะ คันนี้นะคะ สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองกับ Mitsubishi Lancer นะคะ โอ้โห ตั้งแต่อยู่มาเพิ่งจะมีเข้ามาคันแรกนะคะ มองหารถสวยสภาพดีราคาเบาต้องจัดเลยกับคันนี้นะคะ รถเก๋งแบบหืมราคาว้าวมาก สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง Mitsubishi Lancer ตัว C เดียค่ะ หนึ่งจุดหก ตัว GLX คันนี้ปี สองพันสอง ด้วยใครมองหารถสภาพแบบว่าว้าวนะคะ ราคาเบาๆนี่คือสภาพนะคะ ก่อนที่นะคะเราจะปรับสภาพให้เพราะว่าเพิ่งจะรับเข้ามาสดๆร้อนๆรีบมาให้เห็นเลย ใครมองหารถสวยราคาดี หรือจะเอาไปใช้งานแบบเบาๆชิวๆนะคะ ต้องจัดเลยคันนี้ ดูคลิปเต็มให้จบค่ะ แล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย คันนี้นะทดลองทดลองขับมาแล้วนะคะ บอกเลยนะคะ สภาพเดิมมากเครื่องยนต์เดิมนะคะ ใช้งานได้ปกติเลย ชอบนะดูคลิปเต็มให้จบแล้วที่ทักเข้ามาได้เลย เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างสามารถทักแชทและ add ไลน์ได้เลย รีบๆหน่อยนะ ราคาดีแบบนี้ดีกว่าขับมอไซค์ต้องรีบจัดเลยค่ะ ดูคลิปเต็มให้จบนะ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด เอ พี่ๆเห็นรถสวยอยู่ต่อหน้าเราหนึ่งคันไหมคะ ต้องจัดแล้วนะ คันนี้ สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองกับ Mitsubishi Lancer นะคะ บอกเลยนะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ ให้เห็นก่อนปรับสภาพเลย ใครชอบนะรีบทักเข้ามาไม่ต้องดูคลิปให้จบก็ได้เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะ ทักแชท add ไลน์เข้ามาได้ตลอดเวลาเลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องเกรงใจ เจอคลิปตอนไหนพี่รีบทักเข้ามาได้เลยรถราคานี้นะ บอกเลยไม่ถึง สอง วันไปแน่นอน ลองทักเข้ามาถามดูเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้กับตัว หนึ่งจุดหก ตัว GLX คันนี้นะคะ เป็นตัว ซี ดี เอ่อ ซีเดียด้วยนะคะ ใครนะคะอยากได้รถแบบไปใช้งานแล้วราคาเบาไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินนะ ตัดสดให้เลยคันนี้ ราคาเอามาคุยกันหลังบ้านมา ทักเข้ามาได้เลยนะ เดี๋ยววันนี้อิ๋วมาอัปเดตให้นะคะ มาดูสภาพนะ บอกเลยว้าวมากๆ สวยสุดๆ คันนี้ลองทดลองขับแล้วนะคะโอแบบว่าเครื่องนี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่แต่ก่อนเนี่ยออกป้ายแดงนะบอกเลยนะคันนี้แพงอยู่นะ เจ็ดแปด แสนได้เลยมาอยู่กับเราใครจะทราบว่าเพียง สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเอง รีบจัดรีบทักรีบจับรีบจองดีกว่ามอเตอร์ไซค์ถูกกว่าบิ๊กไบค์อีกต่างหากคันนี้นะ ใครบอกว่าต้องการนะใช้รถที่แบบว่าขับไปเล่นๆขับไปชิลๆนะแล้วก็ไม่อยากเป็นหนี้ไม่อยากผ่อนงวดนะคะต้องจัดเลยรีบทักเข้ามานะอยากให้ได้มากจริงๆมาดูรถก็ได้นะคะเรียนเชิญค่ะติดต่อหาเซลล์อิ๋วนะคะแล้วอิ๋วส่ง location ให้เรียนเชิญได้เลยถนนเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครมาเจอเซลล์อิ๋วได้มาถามหาเซลล์อิ๋วได้นะคะที่บริษัทเพชรยนต์นี่อิ๋วพามาดูสภาพนะว่ารถที่เรารับเข้ามาเนี่ยเป็นรถเจ้าของมือเดียวแถมไม่มี แวต อีกต่างหากอ่ะคันนี้ไม่ให้ แวต เลยไม่เก็บ แวต เลยก็ได้ลองทักเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวอิ๋วให้ดูนะนี่ สภาพนะคะนี่คือสภาพก่อนปรับสภาพนะตัวฟงตัวไฟนะคะใช้งานได้ปกติเลยเดี๋ยวเรามีการปรับสภาพให้อีกนิดนึงรอบนึงนะคะเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะรถมันเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆอยู่รีบมาทำให้นี่คือสภาพที่เราแลกเข้านะคะ ไม่มีรับชนยับอ่าชนยับชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนคันนี้มีเล่มแล้วเรียบร้อยค่ะนะคะไฟด้านหน้านะคะเห็นไหมเบ้าแท้เบ้าเดิมเลยนะคันนี้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยได้ไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาให้เราเรียบร้อยหลอดซีนอนนะคะแล้วก็ด้านหน้าแผงกระจังหน้าไม่แตกไม่หักนะคะโลโก้มิซูอยู่ครบๆป้ายทะเบียนสามสี่สองสองค่อนข้างจะสวยเลขเบิ้ลสวยมากนะอ่าสีนะคะมีหลุดมีลอกตามปกติค่ะตามการใช้งานรถปี สองพันสอง เนาะถือว่าเจ้าของเดิมดูแลค่อนข้างที่จะดีมากๆเดี๋ยวอิวจะพาไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงพี่ขาถ้าเห็นแล้วนะหรือว่ามองหารถแบบสภาพแบบนี้อยู่นะคะชอบ budget แบบนี้อยู่นะแล้วมี budget แบบว่าประมาณนี้อยู่พี่ต้องรีบทักเข้ามาเลยนะคะคันนี้นะคะจัดมาเลยเดี๋ยวอิวจะให้ดูนะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวอิวจะเปิดภายในให้ดูค่ะเดี๋ยวมีการปรับสภาพให้อีกนิดนึงคันนี้เป็นกุญแจนะคะเป็นกุญแจแบบไขนะคะแล้วก็ด้านในนะคะกระจงกระจกอะไรก็ปรับไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยดูนี่ นี่คือก่อนปรับสภาพเน้นย้ำว่านี่คือก่อนปรับสภาพเดี๋ยวเราทำให้นะสปงสปาเบาะทำให้สะอาดนะแล้วก็นะคะรถที่นี่นะหืมเครื่องเนี่ยถ้าเกิดแบบมีการตัดมีการต่อมีการแต่งมาเราไม่รับแน่นอนถึงจะราคาไหนก็ช่างนะคะรถที่นี่ต้องมีคุณภาพมีโครงสร้างที่แท้ที่เดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็เลขไมล์มายังไงต้องให้อย่างนั้นไม่มีการกลับไม่มีการกอแน่นอนพี่ดูด้านในนะคะเป็นเบาะกำมะหยี่ค่ะสีเบจนะคะแล้วก็มี two-tone ด้วยคันนี้นะคะระบบแบบล็อกแล้วนะอ่าระบบแบบเซ็นทรัลล็อกได้นะคันนี้อ่ะ แล้วก็ฟิล์มค่ะฟิล์มไม่มีเสื่อมนะสามารถใช้งานได้อีกยาวๆจัดการให้ดูแลให้เรียบร้อยเส้นไล่ฝ้าใช้งานได้ปกติด้านหลังค่ะตรงรุ่นเป๊ะๆเลยสีนี้สีหายากนะนานๆมีทีนะนะคะ Mitsubishi Lancer นะคะตัว GLX ตรงรุ่นเลยเป็นรุ่น limited ด้วยคันนี้นะคะด้านหลังค่ะอ่าเห็นไหมสวยนะไฟนะยัง ยังใสอยู่เลย ได้รถราคานี้แล้วสภาพแบบนี้อยู่ถือว่าคุ้มมากๆนะพี่นะอยู่ถือว่าคุ้มมากๆเดี๋ยวเราลองมาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าด้านนงด้านในนะคะคันนี้ไม่ใช่ออกไปแบบว่าโอ้โห ให้ให้แบบว่าไม่มีอะไรให้เลยนะนี่ ไม่มีการเปลี่ยนไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาแน่นอนคันนี้ไม่มีเข้าทงเข้าท้ายแน่นอนสภาพยังเดิมอยู่เลยนะอ่าช่องเก็บสัมภาระกว้างมากนะคะด้านล่างนะคะล้ออลงอะไหล่ต้องมีให้นะนี่ มียางอะไหล่นะคะให้เรียบร้อยไม่ต้องอู้ไม่ต้องห่วงคันนี้นะคะ สวยมากนะคะสวยจริง เมื่อเทียบกับราคานะบางทีนะบางท่านนะทานอาหารแค่มื้อเดียวค่ะไรอ่าอ่าทานอาหารแค่มื้อเดียวกับ สามหมื่น เนี่ย สามหมื่น กว่าบาทเนี่ยแต่ที่นี่นี่เห็นไหมซื้อรถได้เป็นคันๆค่ะบางทีนะซื้อใช้ในครอบครัวซื้อให้คนที่บ้านใช้นะคะหรือซื้อให้ลูกให้หลานเริ่มทดลองคงทดลองขับอะไรอย่างเงี้ยพี่ลองทักเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยเดี๋ยวจะพาไปดูสภาพห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวจะสตาร์ทฟังเสียงให้ดูว่ารถที่เนี่ยบอกเลยนะต่อให้เป็นปีเก่าเราก็จัดให้แบบรถสวยแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูสภาพห้องเครื่องและฟังเสียงกันจ้า มาเดี๋ยวเรามาต่อนะคะในส่วนของด้านหน้ากันบ้างดีกว่าสภาพห้องเครื่องนี่นะคะกล้าเปิดเสียงสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังกันเลยคันนี้นะถือว่าเครื่องยนต์ยังเงียบอยู่เลยนะเดี๋ยวอิ๋วพาเข้ามาดูใกล้ๆค่ะนี่คือยังไม่ได้ทำความสะอาดยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ใดๆทั้งสิ้นนี่คือรถสภาพดีนะคะสภาพค่อนข้างจะโอเคนะคะนี่แบตเตอรี่อะไรเราเช็คให้หมดแน่นอนนะคะน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนถ่ายให้นะคะแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ค่ะมิตซูแท้แน่นอนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเห็นไหมคะอ่า เช็คได้ปกติเลยโครงสร้างแท้แน่นอนนะคะเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแผ่นกันความร้อนอยู่ครบฝากระโปรงค่ะเม็ดอาร์คนะคะทุกเส้นอยู่เลยนะคะทุกเม็ดอยู่นะคะ ถือว่าโอเคนะคันนี้เจ้าของเดิมก็ดูแลตามการใช้งานตามสภาพรถ ยี่สิบ ปีถือว่าได้สภาพขนาดนี้ถือว่าโอเคมากๆนะคะพี่นะคะเพราะฉะนั้นใครสนใจอย่าลืมทักแชทและแอดไลน์เข้ามาตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างต่างจังหวัดสามารถซื้อได้นะคะรถสไลด์มีบริการส่งให้ค่ะแต่คันนี้นะคะไม่สามารถนะคะจัดไฟแนนซ์ได้ต้องขอประทานอภัยต้องขอเป็นแบบซื้อสดเท่านั้นเองเพราะว่าราคาแบบดีมากเบามากถูกกว่ามอไซค์ซื้อมอไซค์คันหนึ่งออกใหม่ป้ายแดงยังสี่ห้าหกหมื่นเลยคันนี้สามหมื่นกว่าบาทเท่านั้นเอง สามหมื่นเก้าพัน จัดมานะคะลองทักแชทและแอดไลน์เข้ามาตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรแต่ถ้านะคะมีงบอยู่ในใจแล้วชอบรถประมาณนี้มี budget ประมาณนี้พี่ต้องรีบทักเข้ามาได้เลยใครอยู่ใกล้นะคะอยู่ในกรุงเทพนะคะทักเข้ามาล็อกรถเข้ามาค่ะแล้วทักหาอิ๋วได้เลยนะคะล็อกรถกับอิ๋วไว้ได้เลยไม่ต้องห่วงแล้วเข้ามาดูรถมาทดสอบรถมาเห็นรถนะคะแล้วพี่จะว้าวรถที่นี่สวยจริงมีมากกว่าสี่ร้อยคันนะคะเพราะว่าอะไรทำไมถึงให้ไวเพราะว่าพนักงานขายที่นี่มีถึงสี่สิบท่านมาไวไปไวรถน่ะมีแค่หนึ่งคันนะพี่ไม่ได้พูดเล่นนะนานๆจะมีเข้ามาทีสภาพแบบนี้สวยๆแบบนี้ราคาดีแบบนี้อย่าลืมนะคะทักแชทแอดไลน์เบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างชอบรถคันนี้รบกวนกดติดตามช่องไว้ให้อิ๋วหน่อยนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะหรือนะคะกดแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยเกรด เอ ที่สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะทุกคันแต่คันนี้ต้องขออนุญาตตัดสดนิดนึงนะคะเนื่องจากจัดไฟแนนซ์ไม่ได้ปีมันค่อนข้างที่จะเยอะและราคาเบามากๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดรถสวยเกรด เอ ฟรีดาวน์ได้ทุกคันและรถสวยคุณภาพดีที่ราคาแบบว้าวๆเบาๆแบบนี้อย่าลืมนะคะเบอร์ที่ให้ไว้ทักเข้ามาได้เลยโทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรแต่ถ้าชอบแล้วรีบโทรเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะคะทักเข้ามาอยากให้ได้จริงๆคันนี้สวยมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ